สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้คุณครูอ้อมจะพาไปเรียนหน่วยเรื่องโรงเรียนของเรา ไปกันเลยค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ชื่อว่าโรงเรียนวัดบ้านฉาง นี่คือตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเรานะคะ อ้าว ต่อไปนะคะคือสีประจำโรงเรียนค่ะ นั่นก็คือสีแสดน้ำเงินนั่นเอง ต่อไปเรามารู้จักสถานที่ในโรงเรียนกันเถอะ นี่เป็นอาคารอนุบาลของเรานะคะ เป็นตึก 4 ชั้นด้วยกันค่ะ ต่อไปค่ะคืออาคารพี่ป.1 และป.2 นะคะ อาคารที่ 3 คืออาคารปตท หรืออาคารของพี่ป.3 นั่นเอง อ้าว มารู้จักบุคคลสำคัญในโรงเรียนกันเถอะ คนแรกเลยขาดไปไม่ได้นะคะ นั่นก็คือท่านผอ.สมบัติสะเกตของเรานั่นเอง คนที่สองคือท่านรองมาลัย คนที่สามก็คือท่านรองเหมือนกันค่ะ ท่านรองรุ่งการของเรานั่นเองค่ะ แล้วคนที่สี่นะคะคือท่านรองกนกรัฐของเรานั่นเอง อ้าว ต่อไปเรามารู้จักคุณครูอนุบาลกันเถอะค่ะ คุณครูอนุบาลของเราคุณครูคนแรกก็คือครูอ้อมนั่นเองค่ะ ครูอ้อมอนุบาล2/1นะคะ คุณครูนิวค่ะ คุณครูอนุบาล2/2นะคะ คนที่ 3 และคนที่ 4 ก็คือครูรถแล้วก็ครูอ้อมนั่นเอง อยู่อนุบาล2/3ค่ะ คุณครูพิมพ์ค่ะ อยู่อนุบาล2/4นะคะ คุณครูปุ้ยนั่นเองค่ะ คนต่อไปคือครูปุ้ยค่ะ และคุณครูอีทนะคะ ครูอนุบาล2/6ค่ะ ต่อไปมารู้จักคุณครูอ้อมนะคะ คุณครูอนุบาล3/1ค่ะ และคุณครูออฟ คุณครูอนุบาล3/2ของเรานั่นเอง คุณครูชาลี คุณครูอนุบาล3/3นะคะ และคุณครูเจี๊ยบหัวหน้าสายชั้นของเรา คุณครูอนุบาล3/4ค่ะ คุณครูคนสวยของเราอนุบาล3/5คุณครูนุชนะคะ และคนสุดท้ายคุณครูเหมียว คุณครูอนุบาล3/6ของเรานั่นเองค่ะ จบคลิปนี้แล้ว ไว้คลิปต่อไปคุณครูอ้อมจะมาแนะนำอะไรอีก คอยติดตามคลิปต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบาย